รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติส่งมอบรถยนต์ป้ายแดงให้นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้เสียหายจากกรณีตำรวจสืบสวนนครบาลบางชันสกัดจับและยิงรถผิดคัน พลตำรวจเอกพงศพัศ พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดชี้แจงกรณีตำรวจฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางชันล้อมและยิงยางรถยนต์นางสาวอภิสดาสัจจพันโรจน์นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปี 4 คณะนิติศาสตร์ในงานเปิดโครงการยุทธวิธีการสืบสวนแกะรอยตรวจค้นจับกุมและสกัดการลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ชุมชนพร้อมมอบรถยนต์เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อค่าเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากให้ตำรวจคู่กรณีทั้ง3นายหยุดปฏิบัติงานด้านสืบสวนยาเสพติดไว้ก่อนจนกว่าจะรู้ผลการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงซึ่งยังเหลือเวลาอยู่3วันนับจากนี้ โดยในระหว่างนี้ผู้บังคับบัญชาได้ย้ายให้ตำรวจคู่กรณีทั้งหมดไปทำงานธุรการแทน นางสาวอภิสดากล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีขั้นตอนและวางแผนปฏิบัติการมาอย่างดีแต่ก็ยังเกิดข้อผิดพลาดขึ้นบ่อยครั้ง โดยหวังให้ตำรวจตระหนักในขั้นตอนการปฏิบัติให้มากขึ้น เพื่อป้องกันความผิดพลาดไม่ให้ผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับผลกระทบอีก และหากมีความรัดกุมในวิธีการที่ไม่เพียงแต่ต้องการบรรลุเป้าหมายในการจับกุมอาชญากรเท่านั้นตำรวจก็จะเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนกลับคืนมาได้
เป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญค่ะโบเข้าใจ แต่โบอยากให้ทุกท่านคำนึงถึงขั้นตอนก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายตรงนี้ด้วย แผนการระบบระเบียบทุกอย่างที่ได้วางไว้ขั้นตอนต่างๆ อยากให้ทุกท่านให้ความสำคัญให้มากตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาด ซึ่งโบมองว่าเป็นการสูญเสียที่น่าเสียใจมาก ส่งผลกระทบต่อผู้บริสุทธิ์ตรงนี้น่าเสียใจมากจริงๆ ถ้าตรงนี้ได้รับการแก้ไขได้อะค่ะ โบมองว่า ประชาชนทุกคนคงจะ ได้รับความเชื่อมั่นกลับคืนมา ทุกคนจะได้รับความปลอดภัย ทั้งชีวิตและการใช้ชีวิต โบยัง คาดหวังและในอนาคตโบอยากจะเชื่อมั่นในตัวทุกๆท่าน เหมือนกับที่โบเคยเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่ง โบไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้ว่ายังมีความเคารพและเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นไปได้อยู่
ด้านพลตำรวจเอกพงศพัศกล่าวว่าสิ่งที่ผู้เสียหายสะท้อนนั้นตรงไปตรงมาและเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตระหนักพร้อมกับย้ำว่าแม้เป้าหมายในการปราบปรามยาเสพติดจะสำคัญแต่วิธีการในการนำไปสู่เป้าหมายก็ละเลยไม่ได้ โดยเฉพาะความประมาทของเจ้าหน้าที่ในการดำเนินงานซึ่งตำรวจจะนำไปปรับปรุงไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกในอนาคตส่วนรถยนต์ที่มอบคืนแก่ผู้เสียหายนั้นเป็นรุ่นยี่ห้อและสีเดิมตามความต้องการของผู้เสียหาย
สิ่งที่น้องโบได้พูดกับพวกเรา ก็คือน้องโบเข้าใจถึงการทำงานนะครับ เข้าใจถึงสิ่งที่พวกเรากำลังดูแลแก้ไขปัญหายาเสพติด แต่สิ่งที่น้องโบต้องการก็คือว่ากระบวนการในการปฏิบัติวิธีขั้นตอนนะครับ ยุทธวิธีต่างเหล่านี้จำเป็นจะต้องได้ถูกนำมาปฏิบัติให้เกิดความชัดเจนโปร่งใสนะครับ เพราะฉะนั้นอีก 5 วันต่อจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าพวกเราคงจะจำเสียงน้องโบได้นะครับ ทุกครั้งที่ลงไปทำงานในพื้นที่ เราคงจะได้ยินเสียงนะครับ ที่น้องโบบอกกับพวกเรา ว่าในฐานะที่เป็นคนคนหนึ่งที่เป็นประชาชน แล้วก็จะเป็นตัวแทนอีกหลายๆคนนั้น ในการปฏิบัติพวกเราจะต้องทำอย่างไร เราจะต้องคำนึงถึงสิ่งใดบ้างนะครับ ผมในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็ในนามของผู้บังคับบัญชา แล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมทั้งหมดก็ขอขอบคุณน้องโบนะครับ ขอบคุณครอบครัว
โดยก่อนการส่งมอบรถยนต์ดังกล่าวพลตำรวจเอกพงศพัศได้นำผู้เสียหายและครอบครัวชมการสาธิตยุทธวิธีและขั้นตอนการแกะรอยตรวจค้นจับกุมและสกัดการลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ชุมชนของตำรวจปราบปรามยาเสพติดด้วย